ข่าวดี เอฟ ซี อาจารย์นะครับ แล้วก็ทีมอาจารย์แดงทุกท่านนะครับ ในโอกาสที่อาจารย์จบปริญญาเอกนะครับ อาจารย์ขอมอบความพิเศษให้กับลูกค้า เอฟ ซี และลูกค้าของทีมอาจารย์แดงทุกท่านนะครับ หนึ่งครับ ประกันประเภทหนึ่ง เราขยายอายุรถรับจนถึง สิบห้า ปีนะครับ ทั้งเก๋งและกระบะนะครับ รับทั่วประเทศ และมีความพิเศษให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน
เราก็คือ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กับลูกค้าของเราทุกกรมธรรม์นะครับ
สองครับ
ท่านไม่ไหวในประกันประเภทหนึ่ง เรามีสองบวก และเรามีสามบวก ให้บริการกับลูกค้าของเรา และให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่นเดียวกันครับ และพิเศษสุดครับหนึ่งไม่ไหว สองบวก สามบวก ไม่ไหวกันประเภทสามของเรานะครับ
ประ
เป็นเบี้ยพิเศษ และให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกัน และบริการนี้นะครับ ให้รถสไลด์ในกรณีที่รถเสียฉุกเฉินนะครับ วิ่งต่อไม่ได้เราให้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรฟรีนะครับ พิเศษสุดราคารับรองว่าคุ้มค่าทุกกรมธรรม์ด้วยความปรารถนาดีผม ดอกเตอร์อาจารย์แดงครับ